ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตร่วมกับจังหวัดเชียงใหม่และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานจังหวัดเชียงใหม่ขอเชิญชวนชาวเชียงใหม่มาสนุกอิ่มฟินกับงานรวมพลคนรักเส้น Asian Noodles Week สองพันยี่สิบสอง ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ลานกิจกรรมชั้น จี พิธีเปิดงานได้รับเกียรติจากท่านวรยานบุญราชรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในการเปิดงานคุณเพ็ญพัฒน์สอนพงศิริผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตพร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากณบริเวณลานกิจกรรมชั้น จี ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตเพื่อเป็นการสนับสนุนการท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่ คุณเพ็ญพัฒน์สอนพงศิริผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตกล่าวว่าในนามบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนผู้บริหารศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตมีความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ร่วมกับจังหวัดเชียงใหม่และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานจังหวัดเชียงใหม่ได้จัดงานรวมพลคนรักเส้น Asian Noodles Week สองพันยี่สิบสอง ซึ่งจัดเป็นครั้งแรกในจังหวัดเชียงใหม่จนถึงวันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้